Channel8Thailand News
Grand Opening โฟล์คพระนครรัชดา กรุงเทพ เฮียหน่อยผนึกกำลังนายห้างประจักษ์ชัย เตรียมดันหมอลำไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก 11 ตุลาคม 2567 ณ โฟล์คพระนครรัชดา กรุงเทพ เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ของวงการหมอลำเลยล่ะค่ะ ล่าสุดถือฤกษ์ดี Grand Opening โฟล์คพระนครรัชดา กรุงเทพ ศูนย์รวมความม่วนฉบับลูกอีสานใจกลางมหานคร ได้รับเกียรติคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ร่วมเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ นำทีมเฮียหน่อยสุชาติ อินพรหม จับมือนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ ผนึกกำลังผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล คุณเต้ปิยขจรฟอกสันเทีย คุณโต้งจักรพงษ์กันซวง คุณวีรวิทย์งาวิทูลวงศ์ เสี่ยนนท์ภักดีชนะภูมิ น้อยพันธิราแก่นกสิกรรม ร่วมผลักดันโฟล์คพระนครรัชดา กรุงเทพ ให้เป็นที่ทำมาหากิน เป็นที่สร้างความบันเทิงให้กับชาวพระนคร และชาวไทยทั่วประเทศรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
ก็ในฐานะเป็นคนอีสานนะคะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าเราเดินทางทั่วโลกเนาะเราเห็นดนตรี ดังๆนะคะ แล้วก็ดูท่องไปใน เน็ตต่างๆ เราก็จะเห็นว่ามีดนตรีของวงวัยรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรป๊อปก็แล้วแต่นะ แต่มันมีหมดอะทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีนะคะ ทั้งของฝรั่งเองนะคะ แล้วเราก็มีศิลปินไทยที่ไปดังอยู่ในต่างประเทศอย่างวงเคป๊อปอย่างเงี้ยนะคะ ของลิซ่าอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยหมอลำเราเนี่ยเราคนอีสานน่ะเราฟังหมอลำฟังทีไรก็สนุกเห็นฝรั่งไปก็คึก เราจะทำยังไงให้หมอลำเราเนี่ยเป็นที่รู้จักนะให้ไม่ใช่เฉพาะคนอีสานรู้จักไปทั่วประเทศแล้วรู้จักไปทั่วโลก แล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะเห็นแบบ คอนเสิร์ตใหญ่ๆของหมอลำไทยเนี่ยไปอยู่ตามประเทศต่างๆ ไปญี่ปุ่นไป เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอดีเปิดหลักสูตร CBL China Business Leader แล้วก็รู้จักกันหน่อยมานานละ ก็พยายามกำลังผลักดันที่จะเอาไปตลาด คอนเสิร์ตของจีนอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ ก็เป็นอีกก้าวย่างหนึ่งของความสำเร็จของ การพยายามผลักดันหมอลำให้เป็นที่รู้จักผ่านนะคะ โฟล์คพระนครนะคะ ที่รัชดาแห่งนี้ที่เพิ่งเปิดใหม่แห่งนี้นะคะ ก็เป็น สิ่งที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณเป็น เพลงพื้นบ้านเป็นเพลงของท้องถิ่นที่มีความสนุกแล้วก็มีความจริงใจก็อยากจะอวยพรให้ combination ที่เข้ามาร่วมกันทั้งจะมีสถานที่ที่ดีที่สวยงามมี partner ที่ เชี่ยวชาญทั้งหมอลำไอดอลนะคะของคุณหน่อยแล้วก็ ไหทองคำนะคะ เป็นศิลปินค่ายใหญ่ทั้งคู่นะคะแล้วก็มาบวกกับ ตัวแบรนด์ของโฟล์คพระนครนะคะ ก็จะให้ผนึกกำลังกันแล้วก็เพื่อที่จะเดินไปประสบความสำเร็จนะคะยิ่งยิ่งขึ้นนะคะก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยกันเชียร์หน่อยค่ะนี่คือ เพลงพื้นบ้านของไทยศิลปะของไทยจริงๆนะคะ
อ๋ออย่างที่บอกเลยฮะผมเข้ามาในวงการหมอลำตั้งแต่วันแรกเลยก็มองแล้วก็อยากทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยคืออยากจะเอาหมอลำเนี่ยส่งออกของผมคือต่างภาคก่อนก็คือภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางเนี่ยจะต้องรู้จักหมอลำแล้วก็รักแล้วก็ชอบหมอลำก่อนเสร็จแล้วก็อยากไปถึงต่างประเทศดังนั้นพอเจอคุณแม่คุณหญิงหน่อยนะครับก็คุยกันเรื่องนี้ไม่ว่าจะไปจีนไปญี่ปุ่นไปอเมริกาเงี้ยก็คุยกันไว้แล้วก็ ก่อนที่จะไปตรงนั้นได้เราต้องทำให้คนไทยเนี่ยชื่นชมก่อนแล้วก็ภูมิใจกับมันก่อนดังนั้นก็พอมาคุยกับพี่เต้นะฮะกับพี่โต้งของโฟล์คพระนครนะครับแล้วก็มาเจอพี่น้อยกับพี่นนท์ที่เป็นเจ้าของสาวน้อยที่นี่อยู่แล้ว ซึ่งเขามีความรู้ในเรื่องของกระบวนการในการที่จะทำให้สถานบันเทิงออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็มาเจอพี่ประจักษ์ชัยไหทองคำที่ มีค่ายแล้วก็มีการส่งออก หมอลำไปทุกเรียกอะไรทุกผับอยู่แล้วเพราะฉะนั้น4ส่วนนี้มันผนึกกำลังกันออกมาอย่างแข็งแรงแน่นอนเพราะว่าทุกคนรู้ในสิ่งที่ตัวเองถนัดและเอามาจับใส่รวมกันและทำให้เกิดขึ้นกับโฟล์คพระนครที่รัชดานี้แห่งแรกเป็นโมเดลแรกแล้วก็ต่อไปเนี่ยเรามองไปถึงภูเก็ตกำลังทำอยู่นะครับเชียงใหม่อุบลแล้วก็พัทยาเราต้องการเป็นเหมือนกับเราไปตีหัวเมืองต่างภาคครับคำว่าตีหัวเมืองผมหมายถึงว่าให้เขาเนี่ยรักหมอลำให้ได้ โดยการใช้ความม่วนความบันเทิงนี่แหละครับแต่สุดท้ายแล้ว มันจะ ติดในความรู้สึกเขาคือรากของวัฒนธรรมและความเป็นอีสานของเราอยู่ในหัวใจของเขาอย่างแน่นอนครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะก็ที่ได้ รู้จัก ทุกคนที่เรารู้จักกันได้ก็ในวง
ครับ
เรา ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนให้ใจเต็มอยู่ตรงนี้เต็มที่แล้วอย่างเช่นน้องหน่อยน้องนนท์แล้วก็น้องโต้งน้องเต้แล้วก็ท่านนายประจักษ์นะคะแล้วก็ทุกคนแล้วก็ซอเอนะคะที่อยู่ด้วยกันมาคุกคีอยู่ด้วยกันมาถามว่าวันแรกที่เราเจอกันเราเหนื่อยตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เราหายเหนื่อยขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณ
ครับ ครับ คุณนนท์ ครับครับ ทุกคนเลย ครับ ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับ
มากๆนะคะ
เป็นปรากฏการณ์ที่ดีครับผมก็ มีของในแนวของอินดี้อยู่แล้วคือน้องลำไยน้องยูกิอย่างเงี้ยพอเฮียหน่อยเป็นคนที่คิดอะไรไว
ครับ อืม
แล้วก็ modern ตลอดแล้วอยู่ในสื่อโซเชียลตลอดผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้คนที่เสพหมอลำแล้วก็จะทำให้ไปได้ไวคือมันเกิดวันนี้มันก็เห็นทันทีใน1วินาทีต่อจากนี้ไปเลยที่แอฟริกาเหมือนลำไยไป
ครับ
ทัวร์ยุโรป9วัน9ประเทศปีหน้าเราจะไปบราซิลกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ ทราบว่าทางหมอลำของ เฮียหน่อยนะครับแล้วก็หลายๆคณะก็จะ
ครับ
go inter ไปญี่ปุ่นไปเกาหลีซึ่งมันไปอเมริกาแล้วก็
ใช่ ไปอเมริกาแล้ว
ภูมิใจครับว่าหลังจากนี้น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นไม่ใช่ว่า
แค่คำพูด
พูด บางอันนี้ก็ซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ก็ซอฟต์พาวเวอร์แต่เราเหนื่อยนะผมรู้ว่าเฮียหน่อยเนี่ยปั่นกระแสมา4ปีเขาทำเป็นหมอลำที่ เป็นหมอลำอายุแค่4ปีแต่สร้างคุณูปการเยอะแยะมากมายให้กับวงการหมอลำที่ทั้งเครื่องเสียงเวทีจอย LED คือทุกอย่างคือมันเหมือนกับไปดูคอนเสิร์ตต่างประเทศที่จัดใหญ่ๆซึ่งมีคนมาดู
ครับ
20,000 คน 50,000 คนอยากจะให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ในต่างประเทศด้วยเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วนี้
ครับ เร็วๆนี้นะครับถ้าเราจับมือกัน
นะครับ โอเคครับ
ทีมผู้บริหารทุกท่านนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็ในส่วนของโฟล์คพระนครเนี่ยคือ จริงๆผู้ใหญ่ก็พูดหมดแล้วแหละ
ครับ
ครับแต่ว่าตัวผมมาพูดในส่วนของแบรนด์ก่อน
ครับ
โฟล์คพระนครเนี่ยเป็นร้านที่เป็นเล่นดนตรีหมอลำ
ครับ
นะครับถึงจะเป็นสาขาที่11ที่นี่และเปิดมา15 ปีแล้วครับแต่ว่าเราเป็นแนวทางของที่โฟล์คพระนครทุกจังหวัดเราจะเล่นหมอลำ
ครับ
เป็นประมาณ
ครับ
80% อีก20ก็ทั่วๆไป
ครับ
แล้วทีนี้พอได้มาทำส่วนของตรงนี้หมอลำเนี่ยมันอย่างนี้หน่อยจะบอกว่ามันจะเป็นรากเหง้าของวัฒนธรรมอีสาน
ครับ
คือโฟล์คพระนครเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าไม่ชอบหมอลำคุณมาผิดที่แล้ว
ครับเพราะเราชูหมอลำ
ถูกต้องครับเราชูหมอลำเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอลำก็มา ค่ายใหญ่ๆก็มาศิลปินระดับประเทศจน
ครับ ครับ
ตัวนี้ชั่วโมงนี้แทบจะหาคิวไม่มีแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ ในส่วนของเฮียหน่อยด้วยแล้วก็ผมแจ้งได้เลยว่า
ครับ
เป็นร้านโฟล์คพระนครที่สวยที่สุด
ครับณปัจจุบัน
ณปัจจุบัน11สาขา
ครับ
แล้วก็เป็นโฟล์คพระนครที่เปิดมาได้ผมคิดว่าตอนนี้ มันน่าจะ modern ที่สุด
ครับ
สวยที่สุดไม่อายสำหรับเราเป็นผับหมอลำนะครับเป็นร้านหมอลำแต่เราไม่อายเลยว่าเราสู้เขาตรงนี้ได้
ณปัจจุบัน โอเคครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมาเที่ยวบอกว่ามาผับหมอลำคุณภูมิใจแน่นอน
เขาจะเข้ามาเขามีคำเดียวครับเนี่ยครับคือว่าว้าว
อ่า อ่า ว้าว
เฮ้ยกูมาผิดร้านหรือเปล่า แต่นี่ไม่ใช่ครับนี่คือการยกระดับ
<laughs> ครับ ครับ
อัปเกรดขึ้นไปอีกแล้วก็ผมมองไปถึงว่าโฟล์คพระนครเนี่ยผมภูมิใจในฐานะคนที่เป็นคนก่อตั้งขึ้นมา15
อืม ครับ ผู้ก่อตั้ง
ปีมันจนมาถึงวันนี้ได้แล้วก็
ครับ
ขอบคุณมากๆไม่มีคำว่าจะขอบคุณอะไรมากกว่านี้แล้ว แต่ให้ฝากไว้นะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนยังไงก็ช่วยเชียร์โฟล์คพระนครทุกๆสาขาด้วยครับสำหรับหมอลำสโลแกนของผมคือของพวกเราคือโฟล์คพระนครม่วนบ่อเสา
ครับ โฟล์คพระนคร ครับ ครับ
ไปที่เรานำความม่วนเรานำวัฒนธรรมเข้าไป
ใช่ สโลแกนคือม่วนบ่เซาแต่ว่า
นะครับ
key หลักเลยก็คือหนึ่งอาทิตย์เราจะมีแก่นของหมอลำก็คืออย่างแม่วันดีอย่างเงี้ยครับเราจะไปหาบุคคลบุคลากรที่มีความรู้แบบนี้หรือเป็นศิลปินรุ่นเก่าครูบาอาจารย์มาอาทิตย์ละหนึ่งท่าน
ศิลปินครูบาอาจารย์ ครับ
แน่นอนเพื่อให้ท่านได้กลับมาส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างเราครับผม
ใช่ครับ คือเป็นโฟล์คพระนครเนี่ยเป็นร้าน
อืม
เป็นร้านอาหารร้านเหล้าเป็นผับบางคนก็มาเป็นผับ
ครับ
เป็น อาหารบันเทิงแต่เราจะนำครูบาอาจารย์ทุกท่าน
ครับ
ที่ท่านสูงอายุแล้วแต่ผมเชื่อว่าท่านมีไฟ
ครับ มีไฟ
แต่ว่า
เห็นมาแล้วเมื่อกี้
ใช่แต่ท่านไม่มีเวที
ครับ ใช่
เราจะนำท่านมา
บนเวทีของเรา
สู่โฟล์คพระนครเราแสงเสียงครบให้ท่านเจิดจรัสอีกรอบ
ครับ ถูกต้องครับ
นี่จะทำให้ ส่วนของหมอลำ
ถูก
ก้าวขึ้นไปอีกจะมีการสืบทอดเป็นจากรุ่นครูบาอาจารย์สู่รุ่นลูกรุ่นหลานหมอลำไม่มีวันตายครับ
ใช่ ครับผม
ขอบคุณครับ
เจ๊
ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ
ผม ก็ลุ้นโชว์
ในส่วนของโฟล์คพระนครเองเราก็หวังว่าอย่างที่บอกที่พี่โต้งบอกว่า
ครับ
นี่สาขาที่ 11 นะครับแล้วเราก็ยังจะมีสาขาที่
ครับ
12 13และ
เราจะมีให้ครบทุกจังหวัด
14 ใช่ครับ สาขาต่อไปจะเป็นสาขาภูเก็ตนะครับและอย่างที่เฮียหน่อยบอกก็คือจะมีพัทยาเชียงใหม่
ครับ ใช่
อุบลราชธานีนะครับ ฝากโฟล์คพระนครด้วยนะครับ
ครับ
คุณนนท์
ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ผมเองก็ไม่ได้มีอะไรผมเป็นตัวเล็กคนหนึ่งที่ช่วยกันทำงาน
แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีพี่นนท์นี่คือเกิดไม่ได้เลยครับเพราะทำตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยครับ
ก็ขอบคุณครับที่ทุกคนเป็นผู้ทำแล้วทุกคนให้เกียรติออกว่าเราสวยแล้ว modern ที่สุดในบรรดาของโฟล์คพระนคร
ครับ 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 ครับ
ก็ตรงนี้ต้องกล่าวขอบคุณครับที่ให้คำชม
ครับ
ระหว่างโฟล์คพระนคร ตัวผู้ก่อตั้งที่ให้เกียรติว่าสาขารัชดาห้วยขวางเนี่ยเป็น
ครับ
สวยที่สุด
สวยที่สุดนะครับ
สวยที่สุดนะครับ
ผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการ นั่งคิดใช้สมองทำตรงนี้อยู่เดือนกว่า
ครับ ใช่
ที่ออกมาได้แบบนี้ได้นะครับ
ทุกวันอยู่ทุกวัน
จริงๆภูมิใจที่สุดครับว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้อยที่เป็นผู้เจ้าของสถานที่หลักนะครับ
อืม
แล้วยิ่งได้เฮียหน่อย
ครับ
นะครับเวิร์กพอยต์มาหมอลำไอดอลมาได้ในห้างประจักษ์ชัยมา แล้วก็ได้แบรนด์โฟล์คพระนครมาร่วม
ครับ
คือแบรนด์เขาเป็น
แข็งแรง
แข็งแรงอยู่แล้วในส่วนหนึ่ง ไม่งั้นคงไม่มีที่สาขาที่ 11 ได้นะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราลองมาผนึกกำลังในเขตกทมดูนะครับใช่ครับ
ครับ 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 ครับ
ก็ได้ อีกพี่สาวอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีแรงมากเลยก็คือ
ครับนี่ครับ ครับ
ซอเอ๋นะครับนี้เป็นเจ้าของกิจเจริญเอสเอยู่ที่อุบล
ครับ ครับ
ก็ยังตามมาถึงกรุงเทพ <laughs> เริ่มจากกรุงเทพอีกก็ยิ่งแข็งแรงไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราจะไปบุกกันที่อุบลอีก
ใช่ใช่ครับก็จะ
ครับ
ก็อีกอวยพรหน่อยได้ไหมคะ
ร่วมอยู่ ใช่ครับงั้นก็ขอบคุณ
อ่า
ทุกท่านครับขอให้สาขานี้หรือทุกสาขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็ดีใจมากวันนี้ที่ได้มาร่วมทุนในการทำโฟล์คพระนครก็เอกก็เป็นคนอีสานคนหนึ่งเนาะ แต่ว่าอย่างคุณแม่บานเย็นรากแก่นนี่ก็คือ หมอลำอีสานที่มีชื่อเสียงเอกก็เลยมองว่าพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเอกมองเลยว่าตลาดมันกว้างมาก คนบ้านเราอะค่ะ มาทำงานมาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ สนับสนุนโฟล์คพระนครทุกๆสาขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายเลยอย่างที่บอกเลยฮะอยากจะบอกทุกคนว่าโฟล์คพระนครจะกลายเป็น เขาเรียกอะไรนะฮะนำพาหมอลำไปให้กระจายให้ทั่วประเทศให้ได้ครับนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจกันไว้เพราะนั้นฝากโฟล์คพระนครไว้ในใจของทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ